สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ก็คือทำอาชีพเป็น nanny ก็คือเป็นพี่เลี้ยงดูแลแบบเด็กๆในบ้าน host วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน ตอนนี้เดือนสิงหาก็คือร้อนร้อนเลย วันนี้เดี๋ยวก็จะมาคุยรายละเอียดกันว่างาน nanny ในประเทศมอลตามันเป็นยังไง ต้องทำอะไรบ้าง ได้เงินประมาณไหน อยู่ได้ไหม ได้ใช้ชีวิตไหม ผ่านมุมมองของทรายเนาะคือเราเท่าที่เราเห็นมาคือครอบครัวที่ทรายอยู่ด้วยอะแบบโอเคมากๆ แบบเป็นงานที่ดี ได้มีเวลาใช้ชีวิต ได้มีเวลาเรียนเป็นงานที่แบบhappy อีกงานหนึ่งเลย ก็เลยแบบอยากจะมานำเสนอให้แบบเพื่อนๆดูว่าแบบมันมีงานประเภทนี้อยู่ในมอลตาด้วย ดูวิว
โอเค
อ่ะโอเค วันนี้ก็มาอยู่กับทรายนะคะทรายแนะนำตัว
<laughs> สวัสดีค่ะ
ให้ทรายแนะนำตัวหน่อยเป็นใคร เราเป็นใคร
เป็นใคร มาทำอะไรใช่ไหม
ใช่
ชื่อทรายมาเรียนที่นี่
มาเรียนภาษา
ใช่มาเรียนภาษา
ลงคอร์สไว้นั่นไง
ลงคอร์สไว้ปีหนึ่ง
ลงไว้ตั้งแต่เมื่อ
กันยาปีที่แล้วจนถึงจริงๆถึงกันยาปีนี้
ใช่ ก็คือเดือนหน้าแล้ว เดือนหน้าทรายก็จะจบคอร์สแล้ว
ใช่
ทำไมถึงแบบเลือกมอลตา เคยดูประเทศอื่นไหมปะ
อืมจริงๆแล้วอ่ะไม่รู้จักมอลตามาก่อน
เออ
เหมือนตอนนั้นเคยอยากออกมาข้างนอกเนาะอยากออกมาแบบออกมาเจอผู้คนออกมาเจอออกมาจากประเทศไทยนั่นแหละออกมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออออกมาจากประเทศไทยใช่ใช่
ก็ถามเอเจนซี่ตอนนั้นอยากไปออสเตรเลียแล้วแบบว่าช่วงที่เราจะมาเหมือนแบบว่ามันเป็นช่วงที่คนไทยแบบถาโถมกันไปออสเตรเลีย
เอ้ยต้องเป็นช่วงเดียวกันแน่เลยเออ
ใช่ใช่เราเอเจนซี่ก็เลยแนะนำมอลตา
ก็เลยไปบ่ได้ อืมอืม
โอกาสวีซ่าผ่านก็คือง่ายกว่าไปออสเตรเลีย
อืม
เราก็เลยเลือกที่นี่
แล้วความรู้สึกแรกที่แบบเครื่องบินลงมาถึงมอลตาได้มองแบบบ้านเมืองเขาแล้วเป็นไง ยุโรปปะ
ที่นี่ที่ไหนวะ
แต่ตรงเนี้ยสวยนะข้างหลังเราอะฝั่งเนี้ยมันสวย แต่ฝั่งที่เราใช้ชีวิตอยู่กันจริงๆไม่ได้สวยขนาดนี้ <laughs> ทำไมถึงแบบสนใจงานแบบ nanny พี่เลี้ยง
คือเหมือนเด็กไทยทุกคนที่มาที่เนี่ยมันก็จะหางานใช่ไหมมันก็หางานตามช่องทางออนไลน์นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นงานเสิร์ฟงาน
อืม
clean
อืมอืมอืม
งานเลี้ยงเด็กนู่นนี่นั่นเราว่ามันเป็นที่จังหวะชีวิตมากกว่าแบบเหมือนแบบ
อืม
จังหวะมันไปเจอที่เขาโพสต์อะเนาะว่าเขาแบบต้องการพี่เลี้ยงเด็ก
อืมงาน nanny ก็คืองานพี่เลี้ยงอ่ะ
เออ ว่าน้องอะอายุ9ขวบกับ10ขวบมี2คนชายหญิง
อืม
คือหลังจากที่เราเห็นเขาโพสต์อะคือเขาก็ไม่ได้โพสต์ detail หรอกเขาก็โพสต์แบบว่าทั่วไปว่าเขาต้องการใช่ไหมเราก็ inbox ไปหาเขาว่าเราเป็นใครเรามาทำอะไรเรา
อื ม
เราสนใจงานที่เขาโพสต์นะเขาถึงเรียกเราไป interview
แล้วเขาถามไหมว่าแบบเราเรียนนานเท่าไหร่คอร์สเรายาวเออ
อืม ถามถามคือเขาก็อยากรู้นั่นแหละว่าเรามาทำอะไรเราเป็นใคร <chuckles>
เออเออ
เรามาทำอะไรเราเรียนอยู่นานแค่ไหนอะไรแบบนี้
เออเพราะส่วนใหญ่นายจ้างก็จะเหมือนแบบอยากรู้ว่าเราอะลงคอร์สนานเท่าไหร่
เขาก็ถามหา ใช
แบบไม่ใช่แบบลง3
่
เดือนมาแป๊บเดียวก็กลับอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้คนที่เอออยู่ประมาณหนึ่งเออ
ใช่ใช่ อยู่นานๆอะไรประมาณนี้อืม
พอ inbox ไปแล้วเขาก็เรียกเข้าไป
ใช่เขาก็เออลองมาเจอไหมลองให้ไปเจอน้องลองแบบไปสัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ย
อืมคือตอนที่มาทำงานพี่เลี้ยงอ่ะก็คือทรายก็ไม่เคยมีประสบการณ์
อืม ไม่มีสิ <chuckles>
ไม่มีใบ certificate ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เขาก็ไม่หมายเขาก็ไม่ขอไม่มี require ตรงนั้นว่าแบบเธอต้องเคยเลี้ยงเด็ก
เขาเขียนไว้นะเขาเขียนไว้ในโพสต์ที่เขาแบบรับนะว่าแบบมีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้อะไรแบบ
อ๋อ อ๋อเราก็ไม่แคร์เราก็แบบไม่มี
เออ เราไม่มี
เออ
คือณจุดนั้นอะเหมือนเรามองว่าเราทำได้มากกว่าเออ
เออเนาะ เออจริงๆมันต้องคิดแบบนี้จริงๆ
เราทำได้
อืม
อืมถ้าเขาถูกชะตาเขาก็เอา
อืมเฮ้ยเราก็ถามเออ
ใช่
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกฉันอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าด้วยความที่
อืม
personality เวลาเราเรียนเออ
เออ
อืม
มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการคือเราเรียนเช้า
อืม
รับทำงานบ่ายอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็แบบน้องๆอ่ะชอบคุณเหมือน
เออ
อืม
ลูกเขาอ่ะเด็กสองคนอ่ะแบบชอบคุณใช่เขาให้น้องๆแบบ
อ๋อเขาก็ให้น้องๆเลือกด้วย
โอ้ยน่ารักเนาะเออ
ช่วยดูอะไรประมาณนั้นเออ
ก็เหมือนทุกคนก็ต้องไปสัมภาษณ์ที่บ้านเขาเพื่อให้น้องเห็นด้วย
ใช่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 แบบก็ไปเจอน้องไปเจอแบบสัตว์เลี้ยงของเขาว่าแบบเราโอเค
อือฮึ
อ๋อเขามีน้องหมา
หรือเปล่า ใช่เขามีหมา
เออเขามีน้องหมาเพราะว่าคนที่อยู่กับลูกเขาเยอะที่สุดก็คือแบบคนที่ดูแลตอนที่มาตอนนั้นคิดว่าภาษาตัวเองประมาณไหน
อืมเราว่าน่าจะเหมือนคนไทยทั่วไปที่แบบสื่อสารได้สั่งอาหารได้เออ
พอประมาณนึงแต่ไม่กล้าพูด
ใช่ๆอาจจะแบบสไตล์แบบคนไทยอะที่แบบ เขินๆอายๆอะไรแบบเนี้ยแต่ก็รู้แหละว่าเขาบอกอะไรเราเขาต้องการอะไรเพียงแค่แบบเราไม่รู้ว่าเราจะแบบตอบสนองคำถามเขายังไงนึกออกเปล่า
อ่า อ่า แต่มันก็ต้องใช้ความกล้าประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะที่แบบว่าเอ้ยไปเป็น
เออ
nanny ดีกว่า แต่ว่าไม่
ณตอนนั้นคือทำอะไรก็ได้มากกว่า <laughs> ใช่แล้วตอนนั้นคือเหมือนแบบเออมันใช่มันไม่กลัวแล้วมันต้องหาอะไรทำอะเพราะว่าแบบที่นี่คือค่าใช้จ่ายมันสูง
เออชอบอ่ะเห็นปะเออไม่กลัวแล้วเออ เออถ้ามันไม่กลัว เออใช่แล้วหลังจากที่แบบ
อืม
inbox เข้าไปแล้วเขาก็เรียกไป interview
เขาก็เรียกไป interview ครั้งแรกเขาก็เหมือนแบบอธิบายแหละว่าเราต้องทำอะไรบ้างเนาะแบบงานเราเป็นยังไงอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนพอเขาเจอเราอะ
อืม อืมอืม อืม
เราได้คุยนำเสนอว่าแบบคุณมา live in กับฉันได้ไหมแบบฉันมีที่อยู่ให้ฉันสามารถ
อ๋อ
support ที่อยู่ให้คุณได้อะไรแบบเนี้ยเออ
อืม
ก็พอครั้งแรกผ่านไปก็กลับไปคิดก่อนเพราะว่าการที่เราจะไปอยู่กับครอบครัวคนนั้นคนหนึ่งคือมันยากนะมันต้องแบบมันต้องคิดนิดนึงเพราะตอนแรกอะใน
เออ เออ
job ที่เขาโพสต์อะมันไม่ได้แบบ live in มันคือแบบ
อืม
ไปกลับ
ดูแลน้องไปกลับเออแล้วเราก็ต้องการอิสระประมาณนึง
อ๋อ
ครั้งที่สองก็คือไปที่บ้านเขาก็แนะนำว่าบ้านเขาอยู่กี่คนมีอะไรอะไรเป็นยังไงห้องนอนห้องน้องเป็นอย่างนี้ห้องคุณเป็นห้องคุณอยู่ตรงนี้
ก็พาไปโชว์บ้าน
ใช่โชว์บ้านเหมือนพูดคุยให้เราเหมือนแบบให้เราเห็นความเป็นจริงของการ
ที่เราจะเข้าไป
อยู่กับเขาที่เราจะเข้าไปก็นั่นแหละ
เออ
เออแล้วก็ตัดสินใจ
เอาเลย
แบบmove เลยก็เพราะด้วยความที่แบบเราไม่ได้จ่ายค่าบ้าน
เออ
อืม
ซึ่งมันก็แพงเนาะ
ก็เบาหน่อย เออเออ
อืม
เราไม่ได้จ่ายค่าอาหารซึ่งแบบโอเค
เออที่นี่ค่าบ้านแพงนะ
อืม เราอาจจะขาดอิสระแต่ว่าถ้าเราไม่ใช่ถ้ามันไม่ชอบอะเหมือนถ้าเราทำไม่ได้เราก็สามารถ move ออกมาได้ณตอนนั้นคือคิดแบบ
อ๋อเออ
อืม
ใช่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 
นี้ ไม่คิดว่าจะอยู่กับเขานานขนาดนี้อะไรประมาณนั้น
เออ เออมันต้องลองทำเออมันต้องลองแล้วอย่าง
ใช่มันต้องลองมันต้องลอง
detail งานของในมุมของทราย detail งาน nanny อ่ะมันแบบทำอะไรบ้าง
อือฮึ อ่าคือ
ตั้งแต่แบบเช้าเลยเออ
คือถ้าบอกว่า nanny อ่ะคนจะเข้าใจแบบ detail แบบดูแลเด็กใช่ไหมแต่งานของเราอ่ะมันคือง่ายมากงานคือการ
เออ มันชิลกว่า
ใช่เนื่องจากว่าน้องอ่ะโตแบบโตมากๆแล้ว
อืม
10 ขวบกับ9ขวบใช่ไหมน้องสามารถดูแลรับผิดชอบตัวเองได้ทุกอย่างหน้าที่หลักของเราคือน้องอ่ะจะมีกิจกรรมทุกวันย้ำว่าทุกวันนะแต่ละวันก็แตกต่างกันไปหน้าที่หลักของเราเลยคือพาน้องไปทำกิจกรรม
อืม เออ
อืม
อืม
นั่งรอนั่งรอแบบนั่งรอตามคาเฟ่นั่งรอตามร้านตามริมหาดหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็พอเขาเสร็จก็คือรับน้องกลับมาบ้าน
อืม
อืม
เนี่ยคือกิจกรรมหลักที่หน้าที่หลักเลยเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่แบบเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า บอกให้เขาทำการบ้าน
อืม
เราแค่บอกเขานั่นแหละเราไม่มีทางสอนเขาหรอกเพราะภาษาอังกฤษเราก็แบบไม่ได้แบบ
อ่าช่วงแรกๆเออเออ
ใช่ไม่ได้แบบว้าวใช่ไหมแล้วเขาเรียนแบบเรียนคณิตเรียนอะไรเงี้ย
อืม
นอกจากจะต้องเข้าใจภาษาอังกฤษแล้วยังต้องเข้าใจสิ่งที่น้องเรียนมันทำไม่ได้
เข้าใจเลขอีกเออ
ไม่
เออ
แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเราแค่บอกให้เขาทำเหมือน
อืม
เออ
ด้วยความที่เขาโตแล้วอะแต่ด้วยความเป็นเด็ก เราแค่แบบพูดให้เขาทำเท่านั้นเอง
อืม
ดื้อไหม
อืมดื้อสิ <laughs> ดื้อดื้อดื้อแบบดื้อตามสไตล์ฝรั่งเลยอะคือถ้ามองภาพเด็กไทยอะถ้าเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กไทยอะเราบอกให้เขาทำอะไรเขาจะทำเขาจะเชื่อฟังใช่ไหม
อืม
แต่ฝรั่งจะเป็นสไตล์ว่า <laughs> ทำไมต้องทำให้อธิบายเหตุผลว่า
อ๋อตั้งคำถาม
อืม
ทำไมถึงต้องทำอะไรประมาณนั้นมากกว่า
ถ้าเราตอบเขาได้เขาก็จะฟัง
เขาก็จะฟังจริงๆเขาฟังเรานะ
เออเนาะ เออ
เราต้องใช้เหตุผลกับเขาอืม
ใช่แต่เราต้องใช้เหตุผลกับเขาว่าเหมือนแบบพ่อกับแม่เขาบอกเขาให้เขาฟังเราอะ
แต่ถ้าช่วงที่น้องเปิดเทอมก็คือเหมือนต้องเอาน้องไปส่งโรงเรียนเลยปะ
ไม่ไม่ถ้าเราไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ของน้องที่เราอยู่ด้วยอ่ะคือเขามีรถรับส่งมารับ
อ๋อไม่ต้อง เออ อ๋อถึงบ้านเลย
มารับถึงบ้านแล้วก็มาส่งที่บ้าน มันจะมีแบบหน้าที่เพิ่มเติมอย่างเช่นแบบพ่อกับแม่เขาไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวเออ
เราใช่ไปเที่ยวไปทำงานไปแบบเนื่องจากเขามีธุรกิจส่วนตัวเนาะเราอาจจะต้องแบบตื่นพร้อมน้องเราก็แบบทำพวก lunch pack ให้เขาอะพวกอาหาร
อืม
อ่า
กลางวันให้เขาไปอะไรประมาณนี้
ก็เหมือนช่วยพ่อแม่เขาดูแล
อืม ใช่ใช่
น้องๆของทรายก็คือดูแลแค่น้องไม่ได้
ใช่ใช่เราไม่ได้ทำงานบ้านไม่ไม่
เออไม่ได้รวมงานบ้าน
เขามีคนมาทำให้
ของทรายก็เหมือนกับว่าอยู่กับเขาเลยแล้วก็
ใช่ อยู่กับเขาประมาณว่าแบบเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเขาเลย
อืม
เขาจะไปไหนเขาจะแบบเขาจะถามเราตลอดว่าเราแบบอยากไปกับเขาไหมวันนี้จะไปกินข้าวข้างนอกนะแบบคุณมาจอ
อืม
อืม
ยกับเราไหมเราจะทำนี่นะจะทำเค้กนะจะทำขนมจะอบขนมแบบให้มาจอยเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาเลยอะ
อืม ถ้าพูด
เหมือนเป็นพี่คนโต
เออเหมือน
ใช่ใช่เหมือนเป็น
เออ
เป็นพี่คนโต
พี่คนโตใช
พี่คนโต
ถ้าพูด่ง่ายๆก็คืองานเนี้ยงานของทรายอย่างเดียวนะของคนอื่นเราไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงงานของทรายก็คือแทบไม่มีรายจ่ายเลย
อืมอืม ใช่ <laughs> ใช่ใช่เราไม่มีรายจ่าย
พูดว่าไม่มีเลยก็ได้เออ ไม่มีรายจ่ายเลยเพราะว่าอย่างเราแบบเนี้ยถ้าอย่างคนปกติทั่วไปที่ทำงานแบบร้านอาหารหรือนั่นนู่นนี่อะสุดท้ายมันก็ต้องมีค่าเช่าบ้านค่ากินใช่ปะ
ใช่
การเดินทาง
ค่าซื้อของกินเออค่าเดินทางบ้างนิดหน่อยแต่ว่าที่เนี่ยเราขึ้นบัสฟรีอยู่แล้วแต่ของทรายก็คือบ้านอะอยู่ในวาเลตต้าเลย่
อืม <laughs> อืม ใช
เออก็คือขึ้นบัสฟรีค่าข้าวไม่ต้องเสียเพราะว่าที่บ้านเขาก็ support
อือหือ
ค่าที่พักก็ไม่ต้องเสียเพราะว่าเราอยู่กับเขา อันเนี้ยมันคือข้อดีที่แบบดีมากๆแล้วข้อเสียที่แบบทรายเห็นมันมีอะไรบ้างข้อเสียของการที่แบบ move ไปอยู่กับเขาอะมีไหมไม่ค่อยได้เที่ยวกับเพื่อน
อา
เออใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้ว่าเราแบบไม่ค่อยได้มาจอยกับคนไทยแต่เราไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสียนะเพราะว่าช่วงจังหวะเวลาที่เราอยู่กับเขาอะ
อืมอืม มันก็ด
เราก็ได้ฝึกีภาษาเราไป
เออเออใช่
อืม
ด้วยคุยกับน้องเล่นเกมเล่นบอร์ดเกมเล่นอะไรแบบนั้นคือเราก็แบบเออได้ฝึกได้
ใช่ เออ
อืม
อะไรอะไรแบบนี้
มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบชอบเที่ยวกลางคืนชอบแบบใช้ชีวิตกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนไลฟ์สไตล์มันตรงกับงานด้วยมันก็เลยแบบ
อืมอืม อืม อืม <chuckles>
ดีไปเลยเออ
อืม
อืมใช่
แต่ทรายก็ได้เป็นเงินเดือนก็คือ
ใช่ใช่เราได้เขาจ่ายให้เราเป็นเดือน
เคยมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรความกดดันหรือความแบบผิดพลาดอะไรในงานไหมที่รู้สึกว่าแบบกดดันี
ม ช่วงแรกอะ <laughs> ด้วยความที่เราแบบว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาบอก
เราอยาก เออ
แล้วเราไม่กล้าถาม
อ่าด้วยความเป็นเด็กไทยเออ
เมื่อประมาณด้วยความเป็นเด็กไทยเราไม่กล้าถามเหมือนตอนนั้นคือพาน้องไปเรียนเปียโน
อืม
แล้วพอไปถึงโรงเรียนอะเหมือนคุณครูอะก็มาทวงเงินกับเรามาทวงเงินว่าที่บ้านแบบผู้ปกครองเขาได้ฝากเงินมาไหม
อืม
อืม
เออแล้วก็เราก็บอกคุณครูไปว่าเฮ้ยไม่มีนะไม่ได้มีใครฝากอะไรมาเราก็
เออ
text message ไปบอกพ่อว่าเนี่ยคุณครูอะทวงเงินนะ
เออ
เออพ่อบอกกลับมาว่าก็ฉันบอกคุณแล้วไง <chuckles> ว่าเงินอะวางอยู่ข้างล่างให้คุณหยิบไปก่อนออกจากบ้านนะ
เออ อืม
แล้วก็เอาเหรอ <laughs> โอเค
อันนั้นคือเขาบอกใช่ป่ะเขาไม่ได้พิมพ์บอก
ใช่เขาบอก
อ๋อเขามาเดิน
อืม
เพราะนั่นคือความหมายถึงว่าความผิดพลาดครั้งแรกที่เกิดขึ้น
มาพูด เออเออ
อืม
พอหลังจากนั้นเหมือนเขาก็รู้แหละว่าเราแบบอาจจะยังไม่เข้าใจในบางประโยคเขาก็จะ
อืมอืม
อืม
ใช้วิธี บอกก่อนแล้วพิมพ์ message อีกครั้งหนึ่งเหมือนย้ำในสิ่งที่บอกอ่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ทำให้เราแบบเคลียร์มากขึ้นอืม
ดีนะ
มาน้องเรียนอะไรบ้างดีกว่าอยากรู้ว่าน้องกิจกรรมน้องมีอะไรบ้าง
อาน้องเนี่ยนะอืมๆโอเคๆบ้านนี้เหรอมี2คนเนาะ2คนแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปวันจันทร์ผู้หญิงจะมีเรียนการแสดงส่วนผู้ชายเนี่ยวันจันทร์จะมีแบบว่า
บ้านนี้ เออ
train ฟุตบอลเขาเหมือนแบบอยากเป็นนักฟุตบอลทีม
อืม
อืม
ชาติมี train ฟุตบอล วันอังคารผู้หญิงจะมีเรียนต่อสู้ วันพุธมีเรียนเปียโนทั้งคู่
อืม
วันพฤหัสผู้หญิงจะมีเรียนขี่ม้าส่วนผู้ชายจะมีเรียนสควอต
สควอต
Squash
วันศุกร์ส่วนใหญ่จะฟรีแล้วแต่ว่าแบบพ่อจะให้ทำอะไรอะไร
ว่าง
อืม
บางทีก็จะแบบประมาณว่าแบบพาไปสวนสนุกพาไปสวนน้ำพาไปดูหนัง
อืม
พาไปทำกิจกรรมพาไปเล่นใน park อะไรแบบเนี้ย
อืม
หน้าที่เราคือแค่พาไปนั่งรอ
ๆอยู่กับเขาเป็นเพื่อน
ใช่อยู่กับเขาเป็นเพื่อนแล้วก็รับกลับ
ของทรายคิดว่าภาษาพัฒนาเร็วเร็วไหมแบบตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่กับเขาอะจนแบบ
เรา <chuckles> เราไม่รู้ จริงๆเราไม่รู้ตัวนะว่ามันไปเร็วไหมแต่จากฟังจากทุกๆคนที่บอกอะไรแบบ
มันไปไวไหม เออ
พูดเก่งอ่ะเออ
เออ
เออ
ในห้องเวลาตอบอาจารย์เวลาอะไรอะไรแบบเนี้ยอืม
พูดแล้วเหมือนไม่ ใช่พูดแล้วเหมือนไม่ต้องคิดในหัวอะเหมือนอยากพูดอะไรก็พูดได้เลย
อืม
อะไรประมาณนั้น
เออ เมื่อก่อนกลัวฝรั่งปะ
กลัวดิกลัวกลัว
แบบตอนอยู่ไทยอะจริงเหรอแล้วทำงานเนี้ยเหมือนแบบเหมือนเรา live in อยู่กับเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขาซะเป็นส่วนใหญ่อะ
อืมอืม อืมอืม
มีเวลาเที่ยวไหมหมายถึงว่าเที่ยวต่างประเทศ
มีดิไม่ได้ <chuckles> มี
อืม
ด้วยความที่
อยาก insert ที่นี่เลยอะ story IG
โอ้ ชอบมาก
<laughs> ด้วยความที่เราตั้งใจมาเที่ยวเนาะเราตั้งใจมาใช้ชีวิตเออเราชัดเจนเราก็บอกเขาเลยว่าเราอยากเที่ยวเราแบบเราขอไปเที่ยวได้ไหมแบบ
มาใช้ชีวิต เออ อืม
เดือนละอาทิตย์ <chuckles> เยอะไปแต่เราทำ
เดือนละอาทิตย์
<laughs> แต่เราทำแบบนั้นเออเดือนละอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรไปเที่ยวได้เลยไปตอนไหนแค่บอกว่าคุณจะไม่อยู่ช่วงไหนก็พอ
เออ เออเขาก็ให้ ไม่อยู่ตอนไหน
อืม
ส่วนเรื่องเงินอ่ะเขาจะจ่ายให้เหมือนเดิม
ก็คือมีเวลาได้เที่ยวต่างประเทศ
มีเวลาเที่ยวต่างประเทศเขาสนับสนุนให้ไปด้วยนะเหมือน
เออ ดี
อืม
เขาอย่างที่บอกคือเขารู้ว่าเรามาทำอะไร
เนี่ยแล้วคิดว่า
อืม
คุ้มไหมก็เหมือนคล้ายๆ Gap year นะ1 ปีนี้
อืม
เออว่ะเนาะ
เราได้อะไรบ้าง
เออเหมือนแก็ปเยียเหมือนกันนะ
คุ้มไหมเหรอ
อืม
คุ้มไหมที่มาเออ
อืมรู้สึกยังไงบ้างกลับมา
คุ้มสิ <chuckles>
<chuckles>
สำหรับเราเราว่ามันคุ้มแบบคุ้มมากๆเลยอะ
มาได้ภาษาด้วย
ได้ปะ
ครอบครัว
ได้เพื่อน
ได้
ใหม่ด้วย
โอ้ได้โอ้อุ้ย
ครอบครัวใหม่ด้วยใช่ <chuckles> คุ้มจริง
ออกมาเถอะจริงแต่ไม่จำเป็นต้องมีจุดประสงค์แบบย้ายประเทศอย่างเดียวก็ได้
อืมอืม
อืม
เออ
ออกมาเที่ยวอย่างเรา
เนี่ยก็เหมือน
ใช่ใช่
ก็ได้
ทรายก็คล้ายๆ Gap year
ใช่
ใช่เพราะว่าทรายจบพอทรายก็กลับไทย
อืม
อืม
แล้วแบบมีอะไรอยากฝากไหมแหละแบบฝากถึงคนไทย
จริง
เออใช่
ที่แบบว่ากลัวเรื่องภาษาหรือกลัวมานี่แล้วหางานไม่ได้หรือคนที่แบบกำลังมองงาน
ๆอืม
nanny อยู่อะว่าแบบเอ้ยถ้าเรามาที่นี่มันมีงาน nanny ให้ทำไหมแล้วมันดีหรือเปล่า
เชื่อชีวิตมันเป็นของเราอะ
อืม
อยากทำอะไรก็ทำเลยถ้าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้แบบสร้างความเดือดร้อนให้ใครอะไรแบบเนี้ยเออทำไปเถอะเออประมาณ
อืม อืมอืม ทำแล้ว fail ดีกว่าไม่ทำเราไม่รู้เออ
ดีกว่าไม่ทำใช่ ได้อย่างน้อยก็เออได้ทำอะ
อืม
อืม
ขอบคุณมากนะคะวันนี้จะกลับไทยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไทย
ค่ะ เยาวราชรอคุณอยู่ใช่ไหม
<laughs> เทวราชรอกันอยู่
<laughs>
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนภาษา หรือว่ามาเรียนปริญญาที่ประเทศมอลตาเนี่ย เราก็แนะนำเอเจนซี่ที่ไว้ใจได้ก็คือ Study Abroad เขาให้คำแนะนำแล้วก็รับทำวีซ่าเกี่ยวกับประเทศมอลตาด้วย ก็ใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมอลตาหรือว่าการทำวีซ่าก็คือเข้าไปถามพี่ๆทีมงานของ Study Abroad ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ทางทีมงานที่นี่ก็ดูแลอย่างดี แล้วก็ตอบแชท <laughs> แทบจะตลอดเวลาเลย แล้วก็สุดท้ายใครมีคำถามหรือว่าอยากให้เราแบบนำเสนอเรื่องไหนในมอลตาหรือเราพูดอะไรตกหล่นไปอย่างเงี้ยก็ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะหรือว่าทัก inbox เรามาก็ได้เราอ่านหมดเลย แล้วก็เราตอบหมดเลยเท่าที่เราตอบได้ บางทีก็แบบ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นว่าแบบอยากให้เราพูดเกี่ยวกับมุมไหนบ้าง หรือว่าทำข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยกันได้ ก็อยากให้ช่วยกันแบบแชร์คลิปนี้ออกไปเนาะให้แบบคนอื่นๆได้เห็นบ้าง แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำข้อมูลให้เราด้วย สุดท้ายนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศตรงนี้ที่เราอยู่เรียกว่า T-City มันเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามเรือจากวาเลต้ามาได้ มันสวยมากตรงนี้มันบรรยากาศดีมากๆวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า